ในกิจกรรมการประกวดหางเครื่องเพลงลูกทุ่งผู้สูงอายุระดับเขตภาคเหนือตอนบนโครงการส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ